Vivo วาย เจ็ดหก ห้า จี ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ มีลูกค้ามาเปลี่ยนจอ จอแตก ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ เผื่อตกน้ำป๋อมแปมจะได้ดูวิธีแกะหาวิธีแกะได้นี่ครับ ซีลกาวไว้รอบๆแค่นี้เป่าปื๊บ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  เป่าจับดูมืออ่าฝาหลังอุ่นๆก็ ค่อยยกขึ้นมา ปึ๊บนี่นี่ไม่เคยแกะก็จะแน่นหนาถาวรอยู่ เป่านานหน่อยกาวข้างล่างจะได้นิ่มๆ ความร้อนไม่ต้องสูงมากนะครับ แผ่นสแตนเลสนำร่องก่อน สอดใส่แซะแซะแซะเข้าไปปั๊บ อืม ดื้อดึงดื้อดึงแล้วก็เอาใหม่ นี่แล้วก็สอดใส่ได้ปุ๊บ พลาสติกกับพลาสติกมันจะได้ไม่มีบาดแผล นี่ครับผมจะได้ออกง่ายๆ พลาสติก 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 ยืดหยุ่นได้ครับ ไม่ต้องกลัวแตกหัก ระวังสายแพรนี่นะ ปวดพลาดสอดใส่เข้าไปลึกก็ แพร อาจจะขาดได้ โอเคเพื่อ